สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 641 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการนะคะ รายการพิเศษอีก 4 รายการนะคะ ก็เปิดแบ่งปันนะคะ ราคาปกตินะคะ 50 รายการที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวใกล้ๆกันนะคะ องค์นี้นะคะก็จะเป็นรายการที่1นะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะก็เป็นรายการที่1นะคะ <coughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นพระสมเด็จด้านหลังมีตาปั๊มนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมนะคะ ใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3องค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีรอยโรยมวลสารนะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่5นะคะ องค์นี้เกศาเอียงนะคะ เอ้ย เกศเอียงนะคะ แล้วก็มีโรยมวลสารด้านหลังนะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะ ที่ระลึก2478นะคะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่12นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ที่ระลึกยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ รายการที่13นะคะ อันนี้น่าจะเรียกว่าท่ากระดานไหมคะ รายการที่14นะคะเป็นพระลีลายืนนะคะ รายการที่15นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังจะมีตัวเลขปีพศนะคะ2482นะคะ รายการที่16นะคะเป็นอาจารย์เป่งนะคะ รายการที่17นะคะเป็นพระอาจารย์เหล็กนะคะ รายการที่18นะคะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะเหรียญทำน้ำมนต์นะคะ รายการที่19นะคะเป็นเหรียญเสมานะคะ รวยหมื่นล้านรุ่นสมปรารถนาหลวงปู่มหาศิลานะคะปี2564หน้ากากสีทองลงยาสองสีนะคะ รายการที่20นะคะเป็นเหรียญนั่งพานฉลองอายุครบ8รอบนะคะหลวงปู่ทิมปีพศ2518นะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะเขียนวัดระหารไร่จังหวัดระยององค์นี้นะคะเป็นรายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะเป็นพระศิวลีปีเขียนว่ารุ่นปี555นะคะหลวงปู่เสือนะคะ ที่ระลึกงานยกช่อฟ้าอุโบสถนะคะปี2555นะคะ รายการที่22นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะวัดบวรวรมหาวิหารนะคะ วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่22นะคะ ต่อไปรายการที่23นะคะเป็นเหรียญจอบนะคะหลวงพ่อไปนะคะองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะที่ระลึก2478เหมือนกันเลยนะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหลังจะเป็นปั๊มหลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้ด้านหลังจะมีเหมือนตาสัญลักษณ์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม เหรียญธรรมขันธ์นะคะ อายุ 82 พรรษา 82 ปี 60 พรรษานะคะ วัดหนองโพ ปีพ.ศ. 2482 นะคะ เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นปิดตากระหนกข้างนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ มีเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ถนอมนะคะ ปี 2562 นะคะ เหรียญนี้ 60 ปีพระอาจารย์ถนอมวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนั่งคุกเข่านะคะ ปี 2517 อายุครบ 8 รอบนะคะ ด้านหลังก็เป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงพ่ออาจารย์หนูนะคะ อายุ 85 ปีนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ วัดทุ่งแหลม ด้านหลังนะคะจะมีเขียนว่ารุ่นยกช่อฟ้านะคะ ชนะศึกนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหนุมานแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นพระยืนนะคะ พระยืน 25 ศตวรรษนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นพระปิดตาฝังตะกรุด1ดอกนะคะ วัดหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพี องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ปิดตาจัมโบ้นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะ ปีพ.ศ. 2518 นะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยลงยาไร่สีนะคะ หน้ากากสีทอง หลวงปู่มหาศิลานะคะเฮงเฮง เงินทองรวยเฮงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะ เขียนว่า หลวงปู่ทิมนะคะ วัดไร่วารีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ปี 2517 วัดละหารไร่นะคะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ ก็เป็นหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ ครบ 8 รอบมีต่อโค้ดนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมโชคเหนือเมฆนะคะ พระมหาศิลาสิริจันโทนะคะ ศิรามหาเฮงด้านหลังเป็นยี่ก่อฮงนะคะ เลขโค้ด 192 มีต่อโค้ดภาษาจีนด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหล่อทรงสี่เหลี่ยมหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาที่ระลึกฉลองกุฏิธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลานะคะ ปี 2567 เลขโค้ด 993 นะคะ ราบผลภูลทวีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นเนื้อคำหมากนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นรูปท่านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ ปั๊มมาลายธงชาติสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะมีสาริกานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญเนื้ออัปปาก้านะคะ องค์นี้วัดโพสีสะอาดด้านหลังเป็นพระอาจารย์ถนอมนะคะ ปี 2562 รายการที่ 45 44นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นพระปิดตาวัดดอนนะคะ จังหวัดพัทลุงปี 2509 นะคะ ตัวหนังสือตัวเลขนะคะพศคมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ มีความแตกรายงานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นหลังเรียบนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ ปี 2545 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นพระพุทธโสธรปี 2538 นะคะ ด้านหลังเขียนว่า 80 ปีกรมตำรวจนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญทรงโล่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ องค์นี้เนื้อผิวออกสีเขียวด้านหลังมีทาทองนะคะ เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 40 นะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ องค์นี้เนื้อผิวจะออกสีแดงๆนะคะ ด้านหลังจะมีทาทองเหมือนกันเลยนะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ และก็สำหรับรายการ พิเศษนะคะ ขอเริ่มต้นรายการพิเศษรายการที่1นะคะ จะเป็นเลี่ยม3ห่วงนะคะ เนื้อคำข้าวเนื้อคำหมากนะคะ มาจับคู่แบบนี้เลยนะคะ ราคาเปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทนะคะ เป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่1นะคะ300 บาทนะคะ เนื้อคำข้าวเนื้อคำหมากนะคะเรียม3ห่วงห้อยได้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ แบบว่าน่าจะเป็น <coughs> อันนี้ก็ไม่ค่อยทราบนะคะ ได้มาแบบนี้นะคะ ให้ดูหน้าหลังนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่2นะคะ รายการพิเศษ น้องเปิดแบ่งปันที่องค์ละ300 บาทนะคะ รายการที่3นะคะ เป็นตะกรุดสามสีนะคะ เป็นตะกรุดสามสีหลวงพ่อทบชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นรายการที่3นะคะ ราคา300 บาทนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการพิเศษนะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ กรมตำรวจ 80 ปีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรเนื้อผิว 3 กษัตริย์นะคะ องค์นี้นะคะน้องเปิดที่ 550 บาทนะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 550 บาทนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ สวยๆ คมๆ จมูกโด่งๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อผิว 3 กษัตริย์นะคะ รายการที่ 4 นะคะหลวงพ่อโสธรนะคะ รูปหล่อ 3 กษัตริย์นะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ